แนวทางดวงสวัสดีครับวันนี้มาดูดวงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านในแต่ละวันมีดังนี้ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ การงาน เปิดประตูสู่ความสำเร็จไอเดียพุ่งผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในวันนี้สิ่งที่คุณจะเจอในเรื่องงานคือ ประตูโอกาสเปิดกว้าง คุณจะรู้สึกได้ถึงช่องทางใหม่ๆที่เปิดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆที่น่าสนใจหรือโอกาสในการได้แสดงศักยภาพของคุณให้คนอื่นเห็นใครที่กำลังอยากเริ่มอะไรใหม่ๆวันนี้เป็นฤกษ์ดีที่จะได้ลงมือทำหรือเสนอไอเดียครับสิ่งสำคัญคือกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆอุปสรรคจะถูกปัดเป่า หากช่วงนี้คุณมีเรื่องติดขัดในงานไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่คาราคาซังความล่าช้าหรือความไม่ลงรอยกับเพื่อนร่วมงานวันนี้พลังของพระพิฆเนศจะช่วยให้คุณหาทางออกได้ง่ายขึ้นหรือปัญหาเหล่านั้นจะคลี่คลายลงไปเองโดยไม่คาดคิด ได้รับแรงสนับสนุนคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือคำแนะนำดีๆหรือการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจในสายงานของคุณซึ่งจะช่วยให้งานของคุณเดินหน้าได้เร็วขึ้นและราบรื่นขึ้น ความคิดสร้างสรรค์บรรเจิดคุณจะรู้สึกว่าสมองแล่นไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาไม่หยุดนี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะนำเสนอความคิดแปลกใหม่หรือหาทางปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้น สรุปคือคุณจะได้เห็นความคืบหน้าของงานที่ชัดเจนขึ้น ปัญหาที่มีจะถูกแก้ไขและมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้แสดงฝีมือเต็มที่ครับการเงินคล่องตัวมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆจัดการได้อยู่หมัด สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องเงินเงินทองทองของคุณในวันนี้คือ การเงินหมุนเวียนคล่องตัว คุณจะไม่รู้สึกติดขัดเรื่องเงินทองมากนักอาจมีรายรับพิเศษเข้ามาจุนเจือหรือมีช่องทางให้คุณบริหารจัดการเงินได้อย่างสบายใจมากขึ้น โอกาสด้านโชคลาภเป็นวันที่อาจมีโชคเล็กๆน้อยๆเข้ามาหาคุณได้ไม่ว่าจะเป็นจากสิ่งที่ไม่คาดฝันหรือจากการเสี่ยงโชคแต่ก็ควรอยู่ในความพอดีนะครับการใช้จ่ายมีสติคุณจะมีความสามารถในการควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้นรู้ว่าอะไรควรซื้ออะไรควรเก็บทำให้การเงินของคุณไม่ติดขัดและอาจมีเงินเหลือเก็บอีกด้วย สรุปคือ การเงินของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความคล่องตัวและอาจมีข่าวดีเรื่องเงินทองเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจครับความรักเข้าใจกันมากขึ้นสานสัมพันธ์แน่นแฟ้น สำหรับเรื่องความรักสิ่งที่คุณจะเจอในวันนี้คือ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะแน่นแฟ้นและเข้าใจกันมากขึ้นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เคยมีจะค่อยๆคลี่คลายลงคุณทั้งคู่จะพร้อมที่จะก้าวผ่านเรื่องต่างๆไปด้วยกันและมองเห็นอนาคตร่วมกันชัดเจนขึ้น คนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจอาจเป็นคนที่คุณรู้สึกได้ว่ามีความสามารถมีความคิดสร้างสรรค์หรือสามารถเป็นที่ปรึกษาและส่งเสริมคุณในเรื่องต่างๆได้ความสัมพันธ์อาจจะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักก่อนแต่ก็มีแนวโน้มที่ดีที่จะพัฒนาต่อไปได้ สรุปคือ ความรักจะเต็มไปด้วยความเข้าใจและการสนับสนุนกันทำให้ความสัมพันธ์ทั้งของคนโสดและคนมีคู่มีความสุขและราบรื่นครับ ข้อคิดและคำแนะนำสำหรับชาววันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันที่ดีในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆหรือสานต่อสิ่งที่ค้างคาอยู่คุณมีพลังและความสามารถที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ครับอย่าลืมที่จะทำบุญหรือให้ทานเพื่อเสริมบารมีและขจัดอุปสรรคต่างๆให้หมดไปนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน จันทร์ ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ การงาน โอกาสทองงานปัง ผลงานเป็นที่ประจักษ์ ในวันนี้สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในเรื่องงานคือ มีโอกาสดีๆเข้ามาแบบไม่คาดฝัน คุณจะรู้สึกว่ามีจังหวะและโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องงานอาจเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายแต่ก็น่าตื่นเต้น หรือมีโอกาสได้แสดงความสามารถเฉพาะตัวของคุณให้คนอื่นๆเห็นสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณโดดเด่นและเป็นที่ยอมรับ งานราบรื่นปัญหาคลี่คลาย หากช่วงนี้คุณมีเรื่องที่ติดขัดในงานไม่ว่าจะเป็นความล่าช้าการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันหรือปัญหาจุกจิกต่างๆวันนี้พลังของพระแม่ลักษมีจะช่วยให้คุณเจอทางออกได้อย่างง่ายดายหรือมีคนเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระทำให้งานของคุณเดินหน้าได้อย่างสะดวกโยธิน ผลงานเป็นที่ประจักษ์ความทุ่มเทและความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะได้รับการชื่นชมเป็นพิเศษมีโอกาสที่จะได้รับคำชมเชยจากผู้ใหญ่หรือได้รับรางวัลเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจ สรุปคือ การงานของคุณวันนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสที่ดีและผลลัพธ์ที่น่าพอใจ สิ่งที่คุณลงมือทำจะออกดอกออกผลอย่างสวยงามครับ การเงิน เงินทองไหลมาเทมามีโชคลาภเข้ามา สำหรับเรื่องเงินเงินทองทองสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้คือ รายรับเพิ่มพูน นี่คือจุดเด่นเลยครับ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินพิเศษหรือรายได้เสริมที่ไม่คาดคิดอาจจะเป็นเงินจากงานที่คุณเคยทำสำเร็จค่าคอมมิชชั่น หรือแม้แต่ของขวัญล้ำค่าจากใครบางคน สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้น หากเคยมีเรื่องให้ต้องกังวลใจเรื่องเงินวันนี้ สถานการณ์จะดีขึ้นมากคุณจะรู้สึกว่าเงินหมุนเวียนได้ดีขึ้น มีพอใช้จ่าย และอาจมีเหลือเก็บออมด้วย มีโอกาสได้โชค เป็นวันที่คุณอาจจะได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นจากสิ่งที่คุณไม่คาดฝันหรือแม้แต่จากการเสี่ยงโชค แต่ก็ควรพอประมาณนะครับ สรุปคือ วันนี้การเงินของคุณจะอยู่ในช่วงขาขึ้น มีเงินทองไหลมาเทมาทำให้คุณรู้สึกสบายใจ และอุ่นใจเรื่องค่าใช้จ่ายครับ ความรัก ความสัมพันธ์หวานชื่นหัวใจพองโต สำหรับเรื่องความรักสิ่งที่คุณจะได้สัมผัสในวันนี้คือ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะอบอุ่น และแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น คุณจะรู้สึกถึงความเข้าใจ ซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งอาจมีช่วงเวลาดีๆ ที่ได้ใช้ร่วมกันทำให้ความรักของคุณเบ่งบาน และหวานชื่นเป็นพิเศษ คนโสด คุณมีโอกาสสูงมากที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีใครบางคนเข้ามาทำให้หัวใจคุณพองโตเขาคนนั้น อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความเข้าอกเข้าใจ หรือสามารถเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณได้เป็นจังหวะที่ดีที่จะเปิดใจรับใครสักคนเข้ามาครับ สรุปคือ ความรักวันนี้จะเต็มไปด้วยความสุขความเข้าใจ และความสมหวังไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือเป็นคนโสดก็ตามครับ ข้อคิดและคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาววันจันทร์ วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณในทุกๆด้านเลยครับ ความอ่อนโยน และเสน่ห์ที่คุณมีจะช่วยเสริมให้สิ่งต่างๆ เป็นไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น อย่าลืมที่จะแบ่งปันความสุขหรือโอกาสดีๆ ที่เข้ามาให้กับคนรอบข้างด้วยนะครับ การทำบุญบริจาคทานโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับน้ำหรือการบูชาพระแม่ลักษมีจะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับคุณยิ่งขึ้นไปอีกครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน อังคาร ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ การงาน มั่นคงก้าวหน้าฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างอยู่หมัด ในวันนี้สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในเรื่องงานคือ ความมั่นคงและการปกป้อง คุณจะรู้สึกได้ถึงความมั่นคงในหน้าที่การงาน หากมีปัญหาหรือความขัดแย้งเกิดขึ้น ก็จะมีพลังงานบางอย่างหรือผู้ใหญ่คอยปกป้อง และช่วยเหลือให้คุณผ่านพ้นไปได้ ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง โปรเจกต์ที่คุณกำลังทำอยู่จะมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะมองเห็นหนทางที่ชัดเจนในการทำงาน และสามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญได้อย่างเด็ดขาด รับมือกับอุปสรรคได้ดี หากมีเรื่องท้าทายเข้ามาคุณจะมีความสามารถในการแก้ไขปัญหา และเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้อย่างชาญฉลาดไม่ว่าจะยากแค่ไหน คุณก็จะหาทางออกได้เสมอ สรุปคือ การงานของคุณวันนี้จะเต็มไปด้วยความราบรื่นภายใต้การปกป้อง และคุณจะสามารถนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคงครับ การเงิน มีเสถียรภาพจัดการได้ดีวางแผนระยะยาว สำหรับเรื่องเงินเงินทองทองสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้คือ การเงินมีเสถียรภาพ คุณจะสามารถบริหารจัดการรายรับรายจ่ายได้อย่างลงตัวทำให้การเงินของคุณไม่ติดขัด และมีสภาพคล่องที่ดี เน้นการวางแผน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการออมการลงทุนหรือการจัดการหนี้สินการคิดอย่างรอบคอบจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งในอนาคต อาจมีโอกาสลงทุนที่มั่นคง หากคุณกำลังมองหาช่องทางการลงทุนใหม่ๆวันนี้ เป็นจังหวะที่ดีในการศึกษาข้อมูล หรือเริ่มต้นลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนมั่นคงและปลอดภัย สรุปคือ การเงินของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และมีความมั่นคง คุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ทางการเงินได้ดี และมีแนวโน้มที่ดีในระยะยาวครับ ความรัก มั่นคงพึ่งพาได้สร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง สำหรับเรื่องความรักสิ่งที่คุณจะได้สัมผัสในวันนี้คือ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะมั่นคง และแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นคุณทั้งคู่จะรู้สึกเป็นที่พึ่งให้แก่กันและกันได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็จะพร้อมที่จะก้าวผ่านไปด้วยกันทำให้ความรักของคุณแข็งแกร่งและอบอุ่น คนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่สามารถเป็นที่พึ่งพาได้เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตมีวุฒิภาวะ และสามารถให้คำแนะนำดีๆแก่คุณได้ความสัมพันธ์ อาจจะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนหรือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันก่อน แต่มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังและยั่งยืน สรุปคือ ความรักวันนี้จะเต็มไปด้วยความเข้าใจการสนับสนุนและการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตครับ ข้อคิดและคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาววันอังคาร วันนี้เป็นวันที่ดีที่คุณจะได้ใช้ความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวที่มีอยู่ในตัวในการจัดการกับสิ่งต่างๆ การใช้สติปัญญาและความรอบคอบจะช่วยให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีอย่าลืมที่จะทำบุญหรือบริจาคเพื่อเสริมบารมี และสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน พุธ ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ การงาน ผลผลิตงอกงามไอเดียบรรเจิดงานมั่นคง ในวันนี้สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในเรื่องงานคือ ผลงานเริ่มออกดอกออกผล ความพยายามและความทุ่มเทที่คุณได้ลงแรงไปในช่วงที่ผ่านมาจะเริ่มปรากฏเป็นรูปธรรมไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่สำเร็จการได้รับคำชมเชยหรือการมองเห็นโอกาสใหม่ๆที่มาจากสิ่งที่คุณสร้างไว้ ความคิดสร้างสรรค์เปล่งประกาย คุณจะรู้สึกว่าสมองแล่นมีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาไม่หยุดนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะนำเสนอแนวคิดที่ไม่เหมือนใครหรือริเริ่มโครงการใหม่ๆที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ความมั่นคงในหน้าที่ คุณจะรู้สึกได้ถึงความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานหากมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจสำคัญคุณจะสามารถใช้สติปัญญาและความรอบคอบในการแก้ปัญหาได้อย่างดี สรุปคือ การงานของคุณวันนี้จะเต็มไปด้วยความก้าวหน้าผลลัพธ์จากการทำงานจะชัดเจนขึ้นและคุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงในอาชีพครับการเงินมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ โชคดีเข้ามา สำหรับเรื่องเงินเงินทองทองสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้คือ รายรับเพิ่มพูนอย่างมั่นคง คุณอาจมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องหรือมีช่องทางหารายได้พิเศษที่ไม่คาดฝันเข้ามาทำให้การเงินของคุณมีความคล่องตัวและอุดมสมบูรณ์ การลงทุนให้ผลตอบแทนดี หากคุณมีการลงทุนหรือการออมเงินมาสักพักวันนี้อาจจะเริ่มเห็นผลตอบแทนที่ดีหรือมีสัญญาณบวกของการเติบโตของทรัพย์สิน มีโอกาสได้โชคลาภเป็นวันที่คุณอาจได้รับโชคเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นของขวัญมรดกหรือผลประโยชน์บางอย่างที่ทำให้การเงินของคุณดีขึ้นไปอีก สรุปคือ การเงินของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากมีความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนการเงินให้มั่นคงยิ่งขึ้นไปอีกครับ ความรักสร้างรากฐานที่แข็งแรงความเข้าใจลึกซึ้ง สำหรับเรื่องความรักสิ่งที่คุณจะได้สัมผัสในวันนี้คือ คนมีคู่ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะมั่นคงและลึกซึ้งมากขึ้นคุณทั้งคู่จะเข้าใจกันอย่างถ่องแท้และพร้อมที่จะสร้างรากฐานที่แข็งแรงร่วมกันเช่นการวางแผนสร้างครอบครัวการซื้อบ้านหรือการเริ่มต้นชีวิตคู่ในแบบที่ใฝ่ฝัน คนโสดคุณมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่ใช่เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตมีจิตใจที่ดีงามและสามารถเป็นที่พึ่งพาให้คุณได้ความสัมพันธ์นี้อาจจะเริ่มต้นอย่างช้าๆแต่จะค่อยๆพัฒนาไปสู่ความมั่นคงและยั่งยืน สรุปคือ ความรักวันนี้จะเต็มไปด้วยความเข้าใจการสร้างรากฐานที่มั่นคง และความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งครับ ข้อคิดและคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาววันพุธ วันนี้เป็นวันที่ดีที่คุณจะได้ใช้สติปัญญาและความสามารถในการสื่อสารที่คุณมีให้เกิดประโยชน์สูงสุด การเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างจะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณอย่างมากมายครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน พฤหัสบดี ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ การงาน ใช้ปัญญาแก้ปัญหาได้รับการยอมรับจากความรู้ ในวันนี้สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในเรื่องงานคือ สติปัญญาเฉียบแหลม คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องต่างๆมาก เป็นพิเศษทำให้สามารถมองเห็นทางออกของปัญหาที่ซับซ้อน หรือให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนร่วมงานได้ เป็นที่ปรึกษา คุณอาจจะได้รับบทบาทในการเป็นผู้ให้คำปรึกษา หรือเป็นที่พึ่งทางปัญญาให้กับคนในที่ทำงานความรู้และประสบการณ์ของคุณจะเป็นที่ต้องการ และได้รับการยอมรับ โอกาสในการเรียนรู้ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรือพัฒนาทักษะใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับสายงาน ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนศักยภาพและโอกาสในการก้าวหน้าของคุณในอนาคต สรุปคือ การงานของคุณวันนี้จะโดดเด่นในด้านการใช้สติปัญญา และการแก้ปัญหาคุณจะได้รับการยอมรับจากความรู้ความสามารถ และมีโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ครับ การเงิน รอบคอบมั่นคงมีรายได้จากความเชี่ยวชาญ สำหรับเรื่องเงินเงินทองทองสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้คือ การบริหารจัดการอย่างรอบคอบ คุณจะมีความสามารถในการวางแผนและจัดการการเงินได้อย่างมีเหตุผลและรอบคอบทำให้การเงินของคุณมีความมั่นคงและไม่ติดขัด รายได้จากความรู้ หากคุณมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอาจมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษจากการให้คำปรึกษาการสอนหรือการแบ่งปันความรู้ของคุณ การลงทุนที่ต้องใช้ปัญญา หากคิดจะลงทุนควรใช้สติปัญญาในการวิเคราะห์และศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วนไม่ควรตัดสินใจด้วยอารมณ์ หรือเชื่อใครง่ายๆการลงทุนที่มั่นคง และใช้เวลาจะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว สรุปคือ การเงินของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมั่นคงคุณจะสามารถจัดการการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพและอาจมีรายได้พิเศษจากความรู้ความสามารถของคุณครับ ความรักเข้าใจลึกซึ้งให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน สำหรับเรื่องความรักสิ่งที่คุณจะได้สัมผัสในวันนี้คือ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะเน้นไปที่ความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งคุณทั้งคู่จะให้เกียรติและเคารพในพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน อาจมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือปรึกษาหารือเรื่องสำคัญสำคัญที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์มั่นคงยิ่งขึ้น คนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำดีๆแก่คุณได้ความสัมพันธ์ อาจจะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนหรือการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันก่อน แต่มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังและมั่นคง สรุปคือ ความรักวันนี้จะเต็มไปด้วยความเข้าใจการให้เกียรติและการเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้แก่กันทำให้ความสัมพันธ์มีความสงบและมั่นคงครับ ข้อคิดและคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาววันพฤหัสบดี วันนี้เป็นวันที่ดีที่คุณจะได้ใช้ปัญญาและคุณธรรมที่มีอยู่ในตัวในการนำทางชีวิตการให้ความรู้และช่วยเหลือผู้อื่น จะนำพาสิ่งดีๆกลับมาสู่คุณอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมหาเวลาอยู่กับตัวเองเพื่อใคร่ครวญและทำสมาธิบ้าง จะช่วยให้คุณเกิดปัญญาและมองเห็นแนวทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน ศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ การเงิน มั่นคงแข็งแกร่งควบคุมได้มีอำนาจในการใช้จ่าย สำหรับเรื่องเงินเงินทองทองสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้คือ การเงินอยู่ในมือคุณ คุณจะสามารถบริหารจัดการการเงินของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้รู้สึกมั่นคงและควบคุมรายรับรายจ่ายได้เป็นอย่างดี รายรับมีเสถียรภาพ คุณอาจมีรายรับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง หรือมีโอกาสได้รับเงินก้อนพิเศษจากการตัดสินใจที่ชาญฉลาดในอดีต ควรระวังการลงทุน แม้จะมีความเด็ดขาด แต่ก็ควรใช้ความรอบคอบในการลงทุนเสมอ ไม่ควรใจร้อนหรือเชื่อใจใครง่ายๆ การศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดจะช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวครับ สรุปคือการเงินของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความแข็งแกร่ง และมั่นคงจากการบริหารจัดการที่ดีของคุณเองครับ ความรัก แข็งแกร่งปกป้องดูแลมั่นคงในความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องความรักสิ่งที่คุณจะได้สัมผัสในวันนี้คือ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะแน่นแฟ้นและมั่นคงมากยิ่งขึ้น คุณทั้งคู่จะรู้สึกถึงการเป็นที่พึ่ง และพร้อมที่จะปกป้องดูแลกันในทุกสถานการณ์ความรักจะมีความแข็งแกร่ง และเต็มไปด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน คนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจ ซึ่งอาจเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสามารถดูแลและปกป้องคุณได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่มีความมั่นคง และจริงจังกับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นจากการเป็นที่ปรึกษาหรือการช่วยเหลือกันก่อนครับ สรุปคือ ความรักวันนี้จะเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งความเข้าใจ และการเป็นที่พึ่งให้แก่กันและกันครับ ข้อคิดและคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาววันศุกร์ วันนี้เป็นวันที่ดีที่คุณจะได้ใช้พลังและความแข็งแกร่งที่มีอยู่ในตัวในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ และจัดการกับเรื่องราวต่างๆ ครับ อย่าลืมหาเวลาดูแลตัวเอง และรักษาสมดุลในชีวิตด้วยนะครับ การทำบุญช่วยเหลือผู้หญิงหรือการบูชาพระแม่อุมาเทวีจะช่วยเสริมบารมี และนำพาสิ่งดีๆ มาให้คุณยิ่งขึ้นไปอีกครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน เสาร์ ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ การงาน อดทนและจริงจัง ผลงานดีเยี่ยมได้รับความไว้วางใจ ในวันนี้สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในเรื่องงานคือ ความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่สำคัญหรือละเอียดอ่อน ซึ่งต้องใช้ความตั้งใจและความอดทนเป็นพิเศษ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ คุณจะจัดการมันได้ดีด้วยความมีวินัย ผลลัพธ์จากความพยายาม ความทุ่มเทที่คุณได้ลงแรงไปก่อนหน้านี้ จะเริ่มออกดอกออกผลให้เห็นอย่างชัดเจน อาจเป็นการได้รับการยอมรับผลงานที่เป็นที่ประจักษ์หรือความก้าวหน้าที่มั่นคง เรียนรู้จากบทเรียน หากมีปัญหาหรือความท้าทายเข้ามามันจะเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เรียนรู้และเติบโตทำให้คุณแข็งแกร่งและรอบคอบมากขึ้นในอนาคต สรุปคือ การงานวันนี้จะเน้นไปที่ความจริงจังและความรับผิดชอบ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่ากับความพยายาม และคุณจะได้รับการไว้วางใจจากคนรอบข้างครับ การเงิน บริหารจัดการดีมีวินัยมั่นคงระยะยาวสำหรับเรื่องเงินเงินทองทองสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้คือ มีวินัยทางการเงิน คุณจะสามารถบริหารจัดการรายรับรายจ่ายได้อย่างมีเหตุผลและรอบคอบทำให้การเงินของคุณไม่ติดขัด และมีสภาพคล่องที่ดี เน้นการสร้างความมั่นคง วันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการออมเพื่อเป้าหมายใหญ่ หรือการศึกษาการลงทุนที่เน้นความมั่นคง รายได้จากความเพียร อาจมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือผลตอบแทนจากการที่คุณทุ่มเท และอดทนมาก่อนหน้านี้ สิ่งที่ได้มาจะมาจากความพยายามของคุณเอง สรุปคือ การเงินของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และมีความมั่นคง คุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดี และมีแนวโน้มที่ดีในระยะยาวครับ ความรัก จริงจังหนักแน่นสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง สำหรับเรื่องความรักสิ่งที่คุณจะได้สัมผัสในวันนี้คือ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะมีความจริงจังและมั่นคงมากขึ้น คุณทั้งคู่จะมองถึงอนาคตร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมเช่นการวางแผนสร้างครอบครัวการซื้อทรัพย์สินร่วมกัน หรือการสร้างรากฐานชีวิตคู่ที่แข็งแรง คนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูง มีความรับผิดชอบ และจริงจังกับความสัมพันธ์เขาคนนั้น อาจไม่ใช่คนที่หวือหวา แต่จะสามารถเป็นที่พึ่งพาและสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับคุณได้ สรุปคือ ความรักวันนี้จะเน้นไปที่ความจริงจังความมั่นคง และการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งร่วมกันครับ ข้อคิดและคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาววันเสาร์ วันนี้เป็นวันที่คุณจะได้ใช้ความอดทนและความหนักแน่นที่เป็นจุดแข็งของคุณได้อย่างเต็มที่ครับ อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความจริงหรือภาระหน้าที่ เพราะมันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนครับ และลองหาเวลาทำบุญ หรือบริจาคเพื่อเสริมบารมี และสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร